ยังอยู่กับสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับ งาน 8 ปีสายใยรักแห่งครอบครัวนะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 1 ถึง 9 ธันวาคมณ Impact เมืองทองธานีนะครับ กิจกรรมยังมีมากมายนะครับ นี่ งานแถลงข่าวครั้งนี้เป็นเพียง ตัวอย่างนะครับที่มีการจะนำมาแสดงให้กับท่านผู้ชมเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับกับบุคคลที่เกี่ยวข้องว่ากิจกรรมในงานเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างครับ เราจะไปพูดคุยกับหม่อมหลวงบุญทลิกสมิติรองปลัดกระทรวงแรงงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ต้องพูดคุยกันนะฮะว่างานจริง
สวัสดีคุณโดมค่ะ
ๆ แล้วงานจริงๆเนี่ยในวันที่1ถึง9เนี่ยเรามีบูธที่จะมาออกงานเนี่ยเยอะไหมฮะ
โอ้เยอะมากค่ะ เฉพาะที่เราเห็นเป็นสินค้านี่นะคะ
ครับ
ก็600กว่าบูธละประมาณ 600 บูธค่ะ
600กว่าบูธ ฮะอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างแค่นั้นเอง
ตัวอย่างเท่านั้นเองค่ะ
ตัวอย่างที่แต่ละจังหวัดก็ส่งมา sample
ค่ะค่ะ
นะฮะ
คืองานนี้เรามีคอนเซปต์งานว่าสุขสร้างได้ ค่ะสุขสร้างได้ยังไงสุขสร้างได้คือสุขกับการเลือกซื้อจับจ่ายสินค้านะคะซึ่งมาจากโครงการสายใยรัก
อ๋อฮะฮะ อืมอืม อืม
ในพระองค์ท่าน
ครับ
ซึ่ง มีทั้งอาหารการกินของใช้มีครบเลย
ครับ
มีทุกอย่างนะคะ
มีทุกอย่าง
ค่ะขณะเดียวกันที่บอกว่าแล้วสร้างอะไรในงานนั้นมีแนะนำเรื่องอาชีพ
ครับ
จากหน่วยงานของกระทรวงแรงงาน
อ๋อมีสร้างอาชีพด้วย
สร้างค่ะแนะนำไปฝึกอาชีพได้อะไรได้นะคะแล้วที่บอกว่าได้อะไรได้งานทำเรา
นะครับ อืม อ๋อฝึกอาชีพเสร็จ
มีนัดพบแรงงานใช่ค่ะ
อ๋อมีนัดพบแรงงาน
พานายจ้างไป
อ้าวแน่นอนกระทรวงแรงงานก็ต้องมีเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นปี
ค่ะค่ะ
ที่เราทำมาอันนี้เวียนครบมาเป็นของกระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพ
กระทรวงแรงงานค่ะ ใช่ค่ะ
รับภาระตรงนี้
เพราะฉะนั้นบริการทุกอย่างที่ของกระทรวงแรงงานมีเนี่ยจะไปสามารถที่รับบริการได้ในงานอย่างเช่นมาตรา 40
ครับ อืมอืม ครับ
หรือมาตราอื่นเนี่ยถ้าอยากจะไปสมัคร
มาตรา 33 39 40 ได้หมด
ได้หมดเลยค่ะของประกันสังคมมีการตรวจสุขภาพด้วยนะคะ
นะฮะ อืม ครับ
ตรวจสุขภาพให้กับผู้ที่มาเข้ามาชมบูธของเราค่ะ
ครับ ก็จะมีโรงพยาบาลที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาออกบูธ
มาให้บริการ
มาให้บริการ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะใน
ครับ
เรื่องของจัดหางานเนี่ยนอกจากนัดพบแรงงาน
อืม ครับ
มีนายจ้างมาพบแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
มี แนะแนวที่เรียกว่าคิสเนียเนี่ยไม่ทราบคุณโดมเคยได้ยินหรือเปล่าถ้าไปที่พารากอนเนี่ย
ฮะ
แพงมากเลยเป็นการแนะแนวแนวใหม่สำหรับเยาวชนเลยนะคะว่า
ครับ
ถ้าสมมติคุณอยากเป็นนักบินเนี่ยคุณจะทำยังเป็นยังไงอะภาพนักบินยังไง
อืมอืม
เด็กที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้สวมบทบาทจำลองนั้นเลยนะ
อ๋อฮะฮะฮะ
มีหลายอาชีพมากหลากหลาย
ครับ
ซึ่งถ้าไปเองก็จะแบบเสียค่าใช้จ่ายสูงในงานนี้ฟรีหมด
อืมก็หมายถึงว่าจำนวน600กว่าล้านที่มาที่
นะคะ
Impact เนี่ยในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มาฟรี
ฟรีหมดเลยค่ะ
คือทางกระทรวงแรงงานเช่าบูธให้ ออกบูธให้
ใช่ค่ะใช่
จัดล็อกให้
บูธที่ขายสินค้าเนี่ยก็เป็นใน สินค้าใน
ครับ
พระบรมราชูปถัมภ์ของพระองค์ท่านน่ะนะคะ
ครับ
ฟรีหมดอยู่แล้วนะคะเป็นชาวบ้านจริงๆ
อ๋อฮะ อืม
และเป็นสินค้าที่ท่านจะหาได้ยากนะจากที่อื่นเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะเพราะว่าชาวบ้านจากที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสออกมาเนี่ยได้มีโอกาสมาในงานนี้
ครับ อืม ครับ ก็กลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มที่เอาสินค้ามาออกส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะอยู่ใน ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดค่ะอยู่ในพื้นที่ที่เขาประสบภัย
ต่างจังหวัด อยู่ในโครงการภาคีเครือข่ายของ
ใช่ค่ะ
พระองค์ท่านอยู่
ที่เป็นกลุ่มที่ประสบภัยเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรต่างๆพระองค์ท่านก็พระราชทานอาชีพส่งเสริมอาชีพให้นะคะ
ครับ ครับครับอ่ะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเดินไปดูกันหน่อยฮะ
ค่ะ
นี่ครับ อ่า
สินค้านี่
นี่ก็น่าจะเป็น handmade แหละ
ค่ะทุกอย่าง
ใช่ไหมฮะ
handmade หมดนะคะ
เออ
ก็จะมาจากทุกภาคของประเทศเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างผ้าฝ้ายเนี่ยจากภาคอีสานจะมีผ้าห่มนวมนี่ก็บอกเป็นคุณภาพดีมากสินค้าจะดูบางอย่างเนี่ยเรามีทั้งถูกทั้งแพงนะคะ
ครับ อืม
อันนี้นี่ผ้าห่มเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าประมาณสักมีจองแล้วด้วยนะคะเนี่ย
ก็มีจองแล้วนะฮะครับ
ค่ะ อาจจะ400 300-400แต่ว่าห่มแล้วเนี่ยใช้ไปได้นานหลายสิบปีเลย
ครับ
นะคะเป็นผ้าที่ห่มได้ทั้ง3ฤดู
อ๋อฮะนี่ถ้า
ค่ะ คือเรียกว่า
ช่วงหน้าหนาวนี้คนที่ขาดเครื่องนุ่งห่มกันหนาวสามารถมาสั่งซื้อได้
สั่งซื้อได้เลย
สั่งซื้อได้
ค่ะเรื่องสั่งซื้อเนี่ยนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่เราเปิด
อืม
รูปแบบของการสั่งซื้อออนไลน์
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวในงานแถลงข่าวเราจะเห็นนะคะ
อืม
คือเราสามารถคลิกเข้าไปดูในเปิดเว็บไซต์ของโครงการสายใยรักค่ะ
ครับ
แล้วก็จะคลิกไปดูตรงสินค้าชอบตรงไหนสั่งซื้อได้เลย
อ๋อในนั้นจะมีหมด
ค่ะ ในนั้นมีหมดเลยค่ะ
ประเภทหัตถกรรมประเภทแกะสลักว่ามีจะเขียนไว้หมด
มี ครบหมดเลยค่ะ
เครื่องนงเครื่องหนัง
ค่ะ
มีหมด
ก็เราเนี่ยติดต่อกับทางไปรษณีย์เลยสามารถจัดส่งถึงมือท่านเลย
ครับ อื
ถึงบ้านเลยเพราะนั้นสะดวกทุกประการนะคะ
มฮะฮะ ครับ ครับนี่ก็เป็น
ค่ะนี่จากสารเช่นเดียวกันค่ะ
ผักตบใช่ไหมฮะผักตบต้นกกนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยนะเหล่านี้เนี่ยค้ากันเลยนะคะอย่างเครื่องหนังเนี่ยจากปทุมธานีอย่างทุกอันเนี้ย
ฮะ ครับ อันนี้ก็ไม่แพงนะฮะ
มาจากทุกภาคเลยค่ะ มาจากทุกภาคของประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคกลาง
ฮะ ครับ
มีหมดเลยนะคะทั้งชลบุรีทั้งอ่างทอง
ฮะ
ตะกร้าที่มาจาก ใยต่างๆเนี่ยนะคะก็ซึ่งใช้ดีแล้วก็เบาทนทานเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็มาจากทุกภาคนะคะในโครงการของพระองค์ท่านทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ ฮะฮะ ครับ อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เครื่องจักสาน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ของเหล่านี้เนี่ยก็สามารถเป็นทั้งเนี่ยอย่างทั้ง เป็นของ
ของ
ขวัญปีใหม่
ของที่ระลึกได้ของที่ของขวัญปีใหม่ได้ด้วย
ของขวัญปีใหม่ของขวัญปีใหม่นี่เราใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยนะคะ
นะครับ เออ
ก็สามารถที่จะ เลือกซื้อเอาไปเป็นของฝากของขวัญได้เลยนะคะ
ครับ ก็มีขนมขบเคี้ยวนี่ผมสนใจนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหม่อมฮะ
ค่ะ
นี่ผมสนใจนี่
ใช่ค่ะ
บรอกโคลีกรอบ
บรอกโคลีกรอบค่ะ
นี่มาจากนครปฐมนะ
ค่ะจริงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าสินค้าบางอย่างที่เราไม่ทราบเห็นว่าพื้นที่นั้นเขามีทำนะ
เออ ครับ
เนี่ยค่ะเพราะจากการที่เรา
แต่บนห้างนี่มีไหม ของ
น่าจะไม่มีนะเป็นสินค้าที่เป็นพิเศษทีเดียวนะคะ
น่าจะไม่มีนะฮะ แต่ว่า
จะหาซื้อในเว็บไซต์เราได้
นี่ผมว่าน่าจะส่งออกด้วยเปล่าเนี่ยเห็นมี
ส่งได้ มี มีเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ฮะ
สินค้าหลายตัวเนี่ยได้คือสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะคะได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริม การเกษตร
การเกษตร
ช่วยดูในเรื่องของคุณภาพเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวล
ครับ ของเรานี่ดูในเรื่องของการพัฒนาฝีมือ
ของเราเนี่ยดูเรื่องใช่ค่ะเรื่องการพัฒนาฝีมือให้
อืม ครับ
และสินค้าเนี่ยได้รับเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายจากทางโครงการสายใยรักนะคะเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่จะรับประกันในเรื่องของคุณภาพนะคะ
อ๋อนี่นะฮะเครื่องหมายนี้ อ๋อเครื่องหมายนะฮะ
ค่ะ ว่าจะไม่ปล่อยสินค้าที่
อืม
หมดอายุหรืออะไรต่างๆเนี่ยออกมาค่ะ
ครับ อ๋ออันนี้จะเป็นเครื่องหมายของโครงการเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ที่พระองค์ท่านพระราชทานมาใช้ในโครงการนะคะ
ครับครับอืมนะฮะนอกจากเรื่องของอย.
ใช่ค่ะยังมีอันนี้ด้วยค่ะ
แล้วนะฮะก็ยังมีนี่อีกนะฮะ
พวกนี้เนี่ยจะต้องผ่านปปชค่ะพวกสินค้าของผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนนะคะ
ครับ ฮะฮะ ครับ
เราก็ได้เครื่องหมายนี้ด้วยนะคะ
นี่ช่วงปีใหม่
เรา
แน่นอน
จัดเป็นชุดตะกร้าของขวัญเลยค่ะ
คริสต์มาสปีใหม่ นะฮะ
คืออยากจะไปให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ
นี่ฮะเออ
มีครบเลย
ครับ
หมอนคุณภาพนะคะหมอนสุขภาพเรียกสุขภาพนะคะ
ครับ
สินค้าที่เป็นสินค้าไทยซึ่งเราสามารถที่จะช่วยสนับสนุน
อืมอืม
คนไทยที่อยู่ในภูมิภาคของเราด้วยนะคะ
ครับ ดังนั้นเนี่ยในงานเนี่ยเราไปเลือกซื้อสินค้าสัก5-6อย่างแล้วเอามาให้เขาห่อให้มีไหม
ได้เลยค่ะมีบริการห่อฟรีให้ค่ะ
ได้ไหม มีฟรีอีก
ฟรีค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะท่านอย่าลืมนะฮะฟรีนะฮะนะฮะ
มี ค่ะ เรามีนักเรียนนักศึกษานะคะ
อ๋อมี
ที่มาช่วยกันให้บริการห่อให้ฟรี
ครับ
ยกไปให้เลยค่ะที่รถค่ะ
อืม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 
เรียกว่าเป็นความร่วมแรงร่วมใจของภาคีในทุกกระทรวง
ครับ
ของเราเลยนะคะ
ราคาเป็นไงราคาถ้าพูดถึง
ราคานี่ที่เรียกว่าจริงๆเนี่ย ถูกกว่าที่เราไปซื้อเองนะคะอย่างน้อยเราไปซื้อเองเนี่ยเราเสียค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆนี่เขาไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องบูธเลย
อ๋อเหรอฮะ เออค่าพาหนะค่าอะไรต่างๆอืม
ท่านชาวบ้านมาเองเลย
ครับ
เป็นสินค้าซึ่งคุณภาพดีแล้วก็ราคาที่เรียกว่าราคาไม่แพง
ครับ
บอกว่าราคาถูกก็ว่าได้
อืม
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของ สินค้าด้วยเพราะวัตถุดิบบางตัวก็มีวัตถุดิบที่ราคาสูงนะคะ
ครับ เออ นี่ก็จะเป็นโหนี่จะค่อนข้างหนักนะนี่เป็น
ค่ะ
อ่า
เนี่ยก็เป็นชุดที่แบบของรับประทานทั้งหลาย
มีกะปิมีขนมขอบเคี้ยวมีกุ้งแห้งนะฮะ
ค่ะ เป็นของรับประทาน
ค่ะของรับประทาน
ท่านจะเห็นไหมเราจะจัดเป็นชุดๆอันนี้เป็นของรับประทานในขณะที่
ครับ
อันนี้จะผสมผสานเป็นพวก
อืมอืม
ข้าวพวกเส้นหมี่อะไรต่างๆเส้นหมี่เนี่ยนะคะก็เป็นเส้นหมี่เดี๋ยวในงานเนี่ยมีผัดหมี่หลากหลายชนิดซึ่งเราก็จะไม่เคยเห็นมีเหมือนมีทุกภาคเลยอ่ะ
ครับ อ๋อฮะฮะฮะ ครับ
ซึ่งเราจะไม่เคยรู้เนี่ยเขาก็จะจัดเป็นชุดให้เป็นชุดของอาหารการกินที่หนักไปทางเรื่องของข้าวของแป้งนะคะ
ครับ ฮะ ครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มของแม่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นขนมหวานซึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งมาจากสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ นี่มาจากไหนครับ
บางปะมาครับ
บางปะมะ
ครับ
บางประมาสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ครับครับ
มาค่ะ
อ๋อฮะฮะนะครับเดี๋ยวงาน8 ปีสายลักษณ์แห่งครอบครัวมาไหม
ไปครับ
มานะฮะครับ
ครับครับ
เรามีสินค้าขายจนวันสุดท้ายรับรองสามารถนะคะ
ครับครับอันนี้มีอีกไหมนอกจากนี้แล้วมีอีกไหมมีอย่างอื่นอีกไหม
ครับ มีครับมีครับ
มีอะไรบ้าง
มีข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
อ่า
สาคูไส้หมู
ครับ
ขนมต้มขาว
อื
เยอะครับ
ครับครับ
ขนมไทยก็มีเยอะครับ
อันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วก็เป็น
นี่จะเห็นได้ว่าทั้งขนมไทยที่เราเห็นกันและขนมโบราณนะคะ
ครับ แต่จริงๆแล้วดูแล้วไม่แพงนะฮะ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงนะฮะ
ท่านซื้อไม่ได้นะบางทีสินค้าที่อยู่ในตลาดตอนนี้ราคาแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะคะ
ครับ ฮะฮะ
เดี๋ยวนี้สินค้าพวกนี้จะแพงหมดเลยขนมเนี่ยค่ะ
ครับ ฮะ
แต่นี่เนี่ยเป็นฝีมือชาวบ้านไม่ได้ใส่สารกันบูดสารเคมีนะคะ
ฮะ นี่
ค่ะ
อันนี้
กลุ่มนี้นี่สุโขทัย
มาจากจังหวัด
สุโขทัยค่ะหนองตูมค่ะว่าหนองตูม
สุโขทัย อันนี้เอามากี่อย่างฮะ
10 กว่าอย่างค่ะ
10 กว่าอย่างวันจริงเนี่ยเอามาอีกกี่อย่างฮะ
ค่ะ ก็อันนี้นะคะแต่ว่าปริมาณมากตอนนี้อีกค่ะ
ประมาณนี้แต่มีมากกว่า นะฮะ50 บาท
ค่ะซึ่งก็ถือว่าก็ไม่แพงอะนะคะ
ฮะฮะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่นี่ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในพื้นที่ของเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับอย่างมันอย่างกล้วยอย่างอะไรนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเห็นโดยทั่วไปอยู่แล้วนะฮะ อันนี้น่าสนใจ
เพชรบุรีค่ะ
นี่ฮะนี่น่าสนใจ นี่เมนูสุขภาพ ครับ อันนี้มาจากจังหวัด
สระบุรีค่ะ
สระบุรี
ค่ะ
นะเอามา
ใช่ค่ะอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับ
ต้นอ่อนทานตะวันจะมีวิตามิน A B โอเมก้า369ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ค่ะ แล้วก็จะมีวิตามินที่ช่วยทำให้เราผิวพรรณชะลอความแก่
ครับ
ค่ะ แล้วสามารถจะทำได้หลายเมนูค่ะ ซึ่งจะเป็นเมนูสุขภาพ
อืม
จะผัดน้ำมันหอยต้มจืดยำ
ครับ
อย่างเช่นวันนี้เราจะทำมาก็คือจะเป็นสลัดต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ให้พี่ชิมมาแล้วอร่อยมากเลย
ครับอันนี้
เอามาผัดเนี่ยนะคะอร่อยนี่เป็น
หม่อมชิมแล้วใช่ไหมฮะ
ชิมแล้วค่ะอร่อยมากนี่เป็นสลัด
ครับ
แต่เอามาผัดก็อร่อยนะคะ
ผัดน้ำมันหอย
มันจะมีผัดน้ำมันหอยความมัน
ใช้ตำส้มแทนเส้นส้มตำก็ได้ค่ะสามารถใช้ตำส้มโดยที่เราไม่ต้องใช้เส้นมะละกอ
แล้วคะ
อ๋อ
สามารถใช้ต้นอ่อนแทนได้ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ลองนะเดี๋ยวคราวนี้จะซื้อไปลองนะคะ
เขาเรียกต้นอะไรฮะต้นอ่อนทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
นะฮะนี่ฮะ
ส่วนใหญ่เราได้ไปดูถ่ายรูปดอกทานตะวันนะคะ
ต้นอ่อนทานตะวัน นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะฮะ
แต่ที่จริงเนี่ยสามารถที่จะเอามารับประทานได้โดยเฉพาะต้นอ่อนของมันนะคะ
ครับ
ห่อหมกสวัสดีค่ะ
อันนี้มีของกินด้วย
มาจากอยุธยา
ครับจากจังหวัดไหน
พระนครศรีอยุธยาค่ะห่อหมกปลาช่อนไร้ก้าง
ครับ มีอะไรมาบ้าง
มีห่อหมกปลาช่อนไร้ก้างค่ะ อันนี้เรายังคงถามตะกี้ลูกค้าถามว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ อันนี้คือมันคนรุ่นใหม่เราอยากอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่านี่คือความโบราณ กว่าจะทำมาได้ต้องใช้ภูมิปัญญา แล้วก็ความใจเย็นใจรักมันก็จะออกมาสวย
ครับ
ค่ะ แล้วก็คงด้วยว่ารสชาติยังเป็นโบราณอยู่ค่ะ เพราะเรายังใช้การกวนอยู่
น้ำแพงไหมคะแพงไหมเท่าไหร่เนี่ย
35 บาท
เนี่ย
อ๋อ 35 บาท
ถูกมากเลย ถูกมากเลย
นะฮะ
ปลาเราแล่เอาก้างออก
ครับเอาก้างออกหมดเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะเราจะ
โอ้ค่ะ
อันนี้ด้วยไข่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ เห็นไหมคะนี่ชาวบ้านที่เราทักก็หลายจังหวัดละ
นี่ผัก
ค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นผักพวกผักปลอดสารไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับจากจังหวัดอะไรครับ
จากพุทธมณฑลสาย3ครับถนนอังสะครับอยู่หลังวังเขตทวีวัฒนาครับ
ครับเอาอะไรมาบ้างครับวันนี้
วันนี้นะครับ สินค้าที่ควรแนะนำนะครับคือคะน้าฮ่องกงนะครับคะน้าฮ่องกงเรานะครับต้นใหญ่นะครับรสชาติจะออกกรอบหวานนะครับช่วงนี้กำลังโปรโมทเลยครับ
ปลอดสารพิษหรือเปล่า
ปลอดภัยจากสารพิษนะครับจากเขตทวีวัฒนานะครับแล้วก็สินค้าที่ แนะนำอีกอย่างนะครับคือ watercress นะครับ watercress นะครับสรรพคุณนะครับเยอะมากเลยครับ ไปทานสลัดได้ไปทอดใส่ไข่ไปต้มจืดได้นะครับไปผัดน้ำมันหอยนะครับ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ
แล้วก็ bok choy นะครับ bok choy ตอนนี้กำลังต้นเล็กๆนะครับ กำลังน่าทานนะครับตัวนี้นะครับ
ให้ดูราคาเลยค่ะไม่แพงเลยนะคะ
ครับ ค่ะอันนี้ราคาดูแล้ว 20
ถุงหนึ่งเนี่ย 20 บาท
สลัดก็ 20ครับ
บาท
20 บาทอย่างเงี้ยแล้วเป็นผักสดนะคะแล้วปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านอีก
นี่ชุมพรเลยค่ะ
อันนี้มาจากจังหวัดชุมพรนะฮะ
เป็นผัก ชุมพรค่ะค่ะ
ทำอะไรเอ่ยชุมพรก็ทำอะไร มีกล้วยมีหยวกอ๋อขาย
ค่ะ ค่ะ นี่มาเหมาซื้อเหรอคะเนี่ย โอ้นี่ลูกค้ามาเหมาหมดแล้วหาซื้อยากใช่ไหมคะแบบนี้
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
ใบเหลียง
ใบเหลียง
ใบเหลียงนี่อร่อยมากเลยนะค่ะผัดไข่อร่อยมากซึ่งหาซื้อไม่ได้โอ้นี่แสดงว่าเป็น
นี่คนใต้ป่ะ
คนใต้
คนใต้เนี่ยคนใต้
เดี๋ยวเราต้องมาจองมั้งนะผักเหลียงเนี่ย
ผมนึกว่าใบชะงวง
<laughs>
ชะงวงเอาไปแล้วหมดแล้วชะงวงเอาไปหมดแล้วโอ
ชั่วโมงก็มีค่ะ โอ้นี่เป็นพ่อครัวเหรอคะเนี่ย
้ ฮะ
โอ้เป็นคนชอบทำกับข้าว
ครับ ครับนี่ก็มาจากชุมพรคนใต้ก็เป็นผักพื้นบ้านจากทางใต้อย่างเช่นสตอนี่แน่นอนนะไม่มีไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
นี่อะไรนะเรามาแกงอะไรนะแกงคูน
อันนี้ แกงคูน
แกงส้มนะคะมาแกงส้มค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
นี่เขาก็เอามาแปรรูปซึ่งอร่อยมาก
ฮะ
ไม่หวานจัดนะคะ เดี๋ยวเราจอง
แต่คนใต้เขาชอบกินกล้วยแบบนี้นะ
ใบเหลียงไว้บ้างนะ
กล้วยเล็บมือนาง
ค่ะนะคะ
นะฮะ
ซึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะพวกผักผลไม้ที่มีในงานเนี่ยเราเน้นเรื่องของ
ครับ ถ้าเห็นทุเรียนเนี่ยต้องนึกถึงจันทบุรี
คุณภาพ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับ
สวัสดีค่ะ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีเอาอะไรมาบ้างครับ
มาครบเครื่องเลย
ทุเรียนทอดมังคุดกวน ทุเรียนกวน พริกไทยเมืองจันทร์ค่ะ แล้วก็สละสุมาลีพรจันทบุรีค่ะ
อ๋อครับ ครับ
สินค้าของเรานะคะเป็น5 ดาวค่ะ
5 ดาว
5 ดาวค่ะ
นะครับอยู่ในโครงการสายลักษณ์
อยู่ในโครงการสัญลักษณ์ค่ะ
ครับ ฮะฮะ
ค่ะเห็นไหมคะดูสินค้าคุณภาพทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ ฮะ
แล้วเนี่ยทำให้ชาวบ้านมีงานทำมีรายได้นะคะ
ครับ โอ้โหผมเห็นนี่ไม่ต้องพูดฮะ
ค่ะ
แถวแถวเหนือแน่นอนเห็นไส้อั่วเนี่ยแหละ
ตอนนี้ลำพูนมาเองเลยสวัสดีค่ะ
เห็นไส้อั่ว ไส้อั่วจิ้นทอดแหนมหม้อ
แสดงว่าเป็นขาประจำ
ผมเชียงใหม่ฮะคนเชียงใหม่
อ๋อมีหน้า
คนเชียงใหม่ฮะแคบหมูด้วย
คุณโดมเห็นปั๊บนี่ คุ้นเคยเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมียี่ห้อไหม
วันนี้ของชอบทั้งนั้นเลยเนี่ย
น้ำพริกหนุ่มแม่รัดเจ้า
แม่อะไรนะฮะ
แม่รัดค่ะแม่รัด
แม่รัด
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 ค่ะแม่รัดลำพูนเจ้า
อ๋อนี่ขายในการหลวงก่อน
ไม่ได้ขายเจ้าขายอยู่ที่บ้านเจ้า
อ๋อขายอยู่ที่บ้านนะฮะ
เป็นกลุ่มชาวบ้านเลยนะคะใช่ไหม
ครับ อืม
โหน่าทานมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาอุดหนุนนะคะเนี่ย
อ่า ฮะ
ค่ะแค่ในงานมีมากมายค่ะ อันนี้กลุ่มนี้มาจากสระบุรีนะคะ
สระบุรีนะฮะ
สระบุรีวันนี้มีอะไรมาบ้างคะ
มีลูกชิ้นเห็ดหอม เห็ดทอดสมุนไพร เห็ดสวรรค์
เนี่ย
แหนมเห็ดค่ะ
เห็ดนะคะเนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ดนะคะ
เราดูเหมือนว่านึกว่าเป็นเนื้อสัตว์นะคะแต่จริงๆ
ไม่ผมดู
ค่ะ
คือเห็ด
เหมือนเป็นลูกชิ้น
ลูกชิ้นจริงๆค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ใส่เนื้อหมู
เข้ามาทำลูกชิ้นจากเห็ดเอาเห็ดมาทำ
อืมฮะฮะฮะ
มังสวิรัติเนี่ยได้เลย
อ่าฮะ เห็ดสามมอสามมอคืออะไร
สามมอเป็นชื่อเจ้าของค่ะ หมอม้า3คน เราก็เลยตั้งชื่อเห็ดสามมอค่ะ
มอม้าสามคนมีชื่ออะไรบ้าง
หมวย หมาย มี่ค่ะ
อ๋อหมวยหมาย